Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us.
โรงเรียนศรีหฤทัยขลุง จังหวัดจันทบุรี จัดการเรียนการสอนตามมาตรฐานการศึกษาคาทอลิก ด้วยการบริหารงานตามหลักปรัชญาที่เป็นอัตลักษณ์ มีหลักสูตรและกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นมนุษย์ที่บริบูรณ์ในทุกด้านอย่างมีดุลยภาพ หล่อหลอมอุดมการณ์ให้นักเรียนเป็นคนดี มีความรู้ เป็นบุคคลเพื่อผู้อื่น ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของนักเรียนศรีหฤทัย ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2456 โดยคุณพ่อเปรีการ และมีซิสเตอร์2คนจากจันทบูรเป็นผู้ดูแล โดยจุดเริ่มต้นจากการเป็นสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าหลังเล็กๆ จวบจนกลายเป็นโรงเรียนศรีหฤทัยในปัจจุบัน สีประจำโรงเรียนคือสี ขาว เหลือง ซึ่งสีขาวหมายถึง ความเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม ยึดมั่นในความดีงาม สีเหลืองนั้นหมายถึง ความเป็นผู้มีความรู้ ความสามารถ และเป็นบุคคลเพื่อผู้อื่น โครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียนศรีหฤทัยประกอบไปด้วย บาทหลวงพินันท์พรประสิทธิ์ ผู้แทนผู้รับใบอนุญาต บาทหลวงยศธร ทองเหลือง ผู้จัดการ คุณครูบุญรอยเฮงฮวด ผู้อำนวยการโรงเรียน และฝ่ายบริหารงานของโรงเรียน 6 ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ ฝ่ายส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของโรงเรียน ฝ่ายอภิบาลและแพทย์ธรรม ฝ่ายบริการและกิจการนักเรียน ฝ่ายสำนักบริหาร ธุรการ สำนักงาน ฝ่ายบัญชีการเงินและทรัพย์สิน โรงเรียนศรีหฤทัยขลุง จังหวัดจันทบุรี เปิดสอนในระดับอนุบาล ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โดยมีนโยบายการจัดการศึกษา ดังนี้ นโยบายที่ 1 ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมของผู้เรียนบนพื้นฐานคุณค่าทางศาสนาและวัฒนธรรม มีการจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้พัฒนาทางด้านจิตใจ ฝึกให้นักเรียนมีความมั่นใจในตนเอง กล้าแสดงออก เปิดกว้างให้นักเรียนได้รู้จักคิดนอกกรอบอย่างสร้างสรรค์ มีความรู้ ความเข้าใจ ตามหลักศาสนาที่ตนเองนับถือ มีจิตสำนึกที่ดี มีสมาธิ มีศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ มีความเสียสละ และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข นโยบายที่ 2 ยกระดับการจัดการศึกษาเทียบเคียงมาตรฐานสากล บนพื้นฐานอัตลักษณ์การศึกษาคาทอลิก โดยมุ่งเน้นการยกระดับทักษะการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ เพื่อยกระดับการจัดการศึกษาสู่มาตรฐานสากล โรงเรียนจึงปรับเสริมหลักสูตรการเรียนการสอน ซึ่งนอกเหนือจากที่นักเรียนจะได้เรียนวิชาภาษาอังกฤษตามหลักสูตรโครงสร้างหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้ว ยังได้จัดหลักสูตรการเรียนรู้เพิ่มเติม 2 หลักสูตรได้แก่ Intensive English Program เป็นการจัดการเรียนการสอนใน 5 รายวิชาได้แก่ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา พละศึกษา และคอมพิวเตอร์ ซึ่งการจัดการเรียนการสอนโดยครูไทยและครูต่างชาติ Communicative Language Teaching เป็นการจัดการเรียนการสอนเพื่อฝึกทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษโดยครูต่างชาติ มีการส่งเสริมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน นโยบายที่ 3 ส่งเสริมพัฒนาครูและผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาทุกคนจะต้องผ่านการวัดผลและประเมินผลโดยใช้ข้อสอบกลางของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพในการวัดพัฒนาการของนักเรียน นอกจากนี้ โรงเรียนศรีหฤทัยได้ทำสัญญาร่วมกับบริษัทอักษรเจริญทัศน์ เพื่อประเมินความสามารถทางด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์สำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพื่อเตรียมความพร้อมในการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานต่อไป นโยบายที่ 4 มีอาคารสถานที่และภูมิทัศน์ที่เอื้อต่อกระบวนการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนได้มีการจัดภูมิทัศน์สภาพแวดล้อมให้เกิดความสวยงาม ดำรงไว้ซึ่งความใกล้ชิดธรรมชาติ และผสมผสานกับการจัดสิ่งแวดล้อมแบบคริสตศาสนา จัดให้มีป้ายแสดงถึงหลักธรรมคำสอนของคริสตศาสนาไว้ตามจุดต่างๆของโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนตระหนักและดำรงชีวิตอยู่ในครรลองคลองธรรม การจัดห้องเรียนที่พร้อมด้วยอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ก้าวทันยุคสมัย เพื่ออำนวยความสะดวกต่อการจัดการศึกษาและพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เรียนให้มีคุณภาพ โรงเรียนศรีหฤทัยมีเป้าหมายเพื่อมุ่งพัฒนามนุษย์จากภายใน เพื่อให้เป็นมนุษย์ที่บริบูรณ์ตามวัย ด้วยหลักปรัชญาที่ว่า การศึกษาเพื่อชีวิต อันประกอบไปด้วย การเป็นคนดี มีความรู้ และเป็นบุคคลเพื่อผู้อื่น ตั้งแต่อดีตจวบจนถึงปัจจุบัน